เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ พี วี อี ครับสำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ย มันก็เป็นแนวสำหรับการที่เราจะเล่นแบบสงบอ่ะ ไม่ต้องไป raid บ้าน แล้วก็ไม่ต้องไปยิงใครครับ อ่า อันนี้เนี่ยผมก็เพิ่งมาเล่นครับ บ้านเราก็ประมาณนี้เลย เป็นไง บอกเลยครับว่าสวยอยู่ ป่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปฟาร์มบัตรนะครับ ก็เป็นบัตรเขียวนะ มันก็อยู่ในแคมป์โจรครับ ผมก็ยังไม่มีบัตรอะไรเลยเนี่ย เพิ่งมาเล่นครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปตีโจรครับ เราก็มีแค่แท่งไม้นะ มีดยังไม่มีเลยตอนนี้เนี่ย โคตรจน ป่ะ อันนี้เนี่ยเราก็เจอคนเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่ามันยิงกันไม่ได้ไง เราก็ไม่จำเป็นต้องพกปืนครับ เนี่ยแบบว่าเดินไปชิวๆเลยครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงค่ายโจรแล้ว ไม่ใช่ค่ายโจรเดี๋ยวเป็นแคมป์โจร นี่ ประมาณนี้ครับที่ผมก็จะลองวิ่งดู อุ้ย โอ้โห มันวิ่งเข้าไม่ได้วะทุกคน เราก็ ต้องทุบมันจริงด้วยวะ อ๋อ เราก็มีแค่แท่งไม้เนี่ย เอาเป็นว่าที่ผมก็ขอไปหาผ้าครับ แล้วก็มาพันแผลนะ เจ็บเลยโดนมันยิงเนี่ย โอ้โห ไปครับ ตอนนี้เราก็ได้มาปั๊มเลือดมาเรียบร้อยครับ ผมก็ขอไปทุบแล้วกัน นี่ นี่ เมื่อกี้ยิงเราเหรอ โอเค ล้มไปแล้วตัวหนึ่งครับ แต่นี้มันก็เหลืออีกตัวหนึ่งครับทุกคน เลือดผมก็อยู่ที่ประมาณหกสิบกว่า ผมตายแน่นอน ป่ะ ก็ อุ้ย โอ้โห ผมตายแน่นอนครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ค่อยมาเก็บของใหม่นะ ก็ขอทุบอีกทีนึง โอ้ ไม่ได้ ป่ะ ก็ กลับไปครับ แล้วก็มาทุบใหม่แล้วกันนะ มา ตอนนี้เราก็มาแล้ว บอกเลยครับว่าทำเราเจ็บสาหัสเลย ล้มไปเลยเมื่อกี้เนี่ย โอเค ผมก็จะไปเอาบัตร บัตรเขียวนะ มันก็อยู่ในแคมป์ที่เลยครับ อยู่ในเต็นท์ อ่า มันน่าจะมีอยู่ครับปกติเนี่ย โอเคครับ ผมก็ขอเก็บของแป๊บนึง มาดิ เดี๋ยวผมก็ขอไปทุบเลยครับ นี่ นี่ โอ้โห ผมก็เกือบร่วงครับ ดูดิ เลือด ยี่สิบแปด เลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้พวกอะไหล่มา อ่า กล่องนี้เลยครับ ฟับ เรียบร้อย เราก็ได้บัตรเขียวมาเลยครับ แล้วเราก็ได้บัตรเขียวมา ผมก็ต้องไปหา ไปหาเปิดห้องนะ เพราะว่าไปตามล่าบัตรฟ้าต่อ โอเค เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่มีปืนใช้เลยนะ มีแค่แท่งไม้เนี่ย โอเคครับ เอาเป็นว่าก่อนที่ผมจะไปเปิดบัตรเนี่ยผมก็ ขอไปฟาร์มกล่องแถวนี้ก่อนนะ เพราะว่ากล่องมันเยอะไง แล้วก็ต้องการอะไหล่ด้วยไปอัพโต๊ะที่บ้านเนี่ย โอเค แล้วก็ทุบไปเลย มาครับ ตอนนี้เราก็เจอใครไม่รู้ครับ ซึ่งเขาไม่สนใจเลยว่ะ นี่วิ่งอย่างเดียว อะไรวะเนี่ย ผมก็ขอไปเดินตามแล้วกันครับ จะดูว่าบ้านเขาอยู่ที่ไหนนะ อ่า เป็นชุดกระดูกด้วยครับ โอเค ตรงนี้มีกล่องว่ะ เราก็ทุบไปเลย เก็บอย่างรวดเร็วครับ เพราะว่าผมจะไปตามคนนี้ครับ จะดูว่าบ้านอยู่ไหนนะ นี่ รอก่อนดิเพื่อน โอเค
Nice.
โอ้โห วิ่งอย่างเดียว ผมก็จะลองไปดูครับว่าบ้านเขาอยู่ที่ไหนนะ อันนี้เราก็ raid กันไม่ได้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าไปดูทำไมนะทุกคนไป
Nice.
ขอไปปั่นแล้วกันครับ มาครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเลยครับ ซึ่งเขาก็เข้าไปในบ้านเรียบร้อย ไม่รอเราเลย เพื่อน นี่รอฉันก่อน
Wait for me.
มาดิ อยู่ในบ้านครับทุกคน ผมก็อ้าวตรงนี้มันปีนได้อยู่ นี่ทำแบบนี้ไง โอเค มีที่เก็บน้ำค้างด้วย เราก็ดื่มไปเลย ตอนนี้ผมก็มีขวดน้ำด้วยครับ แล้วก็กดรับไปนะ เราเข้าบ้านไม่ได้แล้วก็ปั่นได้ โอเค โอ้โห อิ่มเลยครับทีนี้ มา ไม่รู้ว่าจะมีอีกเปล่า โอเค ไม่น่ามีนะครับ โอ้โห ตามนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะลองกระโดดไปมาครับผมว่าเขาจะออกมานะ สำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ยคนเขาก็ไม่ค่อยนิยมการอัพบ้านนะ เพราะว่าถ้าเราอัพไปปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องซ่อมบ้านไง มันก็ต้องใส่ของบำรุงในตู้ครับ เนี่ยดูดิ แถวนี้ก็จะเป็นบ้านไม้หมดเลย เพราะว่าไม่ค่อยมีคนอัพกันครับ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ไปดีกว่าครับทุกคน มันก็คงไม่ออกมาแล้วแหละ มาครับ ตอนนี้เราก็จะไปเปิดห้องเขียวนะ ซึ่งมันก็มี airdrop ตกใกล้ๆด้วยครับ ก็อยู่ที่เกาะนะ ตอนนี้ผมก็ไม่มีหน้ากากด้วยครับ โอ้โห ถ้าไม่เจอหน้ากากเนี่ยผมก็ไปแอร์ไม่ได้ครับ อันนี้เราก็ต้องวัดดวงเอาเลย ปกติในห้องเขียวเนี่ยมันก็น่าจะมีอยู่หน้าหน้ากากเนี่ย เราก็ จะลองไปเปิดครับ นี่ เราก็ขอไปปั่นไฟก่อนละกัน โอเค เครื่องปั่นไฟก็อยู่ตรงนี้ครับ โอ้โห airdrop ตกครับทุกคน บอกเลยครับว่าการเก็บ airdrop เซิร์ฟนี้เนี่ยมันมากเลยครับ สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเนี่ยก็ต้องลองดูครับทุกคน เพราะว่ามันจะมีคนรอกดนะ เพราะว่ามันยิงกันไม่ได้ไง โอ้โห อ้าว เฮ้ย เปิดไม่ได้วะเนี่ย โอเค โอ้โห รังสีก็กินเราแล้ว แล้วก็ขอกดรับอย่างรวดเร็ว โอเค อ่า ได้หน้ากากมาแล้ว ป่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ไปกันเลยครับ ก็ไปที่เกาะนะ เราจะไปเก็บแอร์ มาครับ ตอนนี้เราก็เห็นเรือเลยนะ ผมก็มีน้ำมันอยู่ครับ ก็ ยี่สิบหก น่าจะไปถึงที่เกาะอยู่ โอเค ทุกคนก็ได้ดูครับว่าการที่เราเก็บแอร์ในเซิร์ฟนี้เนี่ย ก็เป็นเซิร์ฟ พี วี อี นะ บอกเลยครับว่ามีคนรอกดเต็มแน่นอนครับ โอเค ตอนนี้มันก็ดึกเลยไง ไม่รู้ว่าจะมีคนว่านะ เดี๋ยวเราก็ลองไปดูครับ โอเค เราก็ขับเรือไปเลย สมมุติว่าถ้าเป็นกลางวันเนี่ย คนเยอะแน่นอนครับ โอ้โห เราเก็บแทบไม่ทันนะ ป่ะ แล้วก็ขับไปเลยครับ นี่ ไม่น่ามีคนแล้วแถวนี้เนี่ย มาถึงเกาะเลยครับทุกคนนี่บอกเลยครับว่ามาถึงอย่างปลอดภัย ป่ะเดี๋ยวเราก็จะไปที่เกาะเลยครับ โอเคมันก็มี airdrop ด้วย อยู่ตรงนั้นเลยผมก็ขอ mark ไว้ก่อนนะครับ เราก็โดดไปเลยฟับ นี่ตรงนี้โอเคมันก็จะจอดยางสวยงาม ก็เอาน้ำไปครับทุกคน ป่ะที่ผมก็จะลองไปดูครับว่ามีคนรอกดอย่างนะผมว่าน่าจะมีแล้วแหละ ตอนนี้ผมก็มาช้าด้วยครับว่าต้องไปเปิดห้องเขียวด้วย เราจะไปตามล่าหน้ากากไงเมื่อกี้เนี่ยใจหายเลยนึกว่าจะไม่ได้นะครับ ป่ะเดี๋ยวเราก็ลองไปดูครับทุกคน เราก็จะไปแย่งแอร์กันครับ ไป มาคนเดียวครับทุกคนจังหวะนี้ก็วิ่งไปยาวๆเลือดก็น้อยด้วยเนี่ยมีประมาณร้อยกว่านะครับ เย้ ไปแล้วเกือบถึงแล้ว ประตูอยู่ไหนวะเนี่ยทางเข้าเนี่ย อ่า ป่ะจะดูว่าผมจะแย่งได้เปล่าครับทุกคนก็ลองไปดูนะ มาครับตอนนี้เราก็เข้าประตูไปเรียบร้อย มีเปล่าโอเคแอร์ก็กำลังจะกดอ่ะหรือว่ายังไง เหมือนกับมีคนด้วยครับอ่ามีคนกดแน่นอนครับ เราก็จะลองไปดูครับไม่รู้ว่าผมจะทันเปล่านะผมว่าเราวิ่งไปปุ๊บเนี่ยมันกดก่อนเราในชิบหายนะแบบว่า มันตีกล่องก่อนไง ก็ลองไปดูครับ ผมว่าน่าจะอีกหลายนาที ป่ะเราก็วิ่งไปเลย กี่คนครับเนี่ย คนหนึ่งอ่ะหรือว่าสองคน เหมือนกับมีสองคนนะกระโดดไปมาเมื่อกี้เนี่ย โอเคคนนี้ก็รอเปิดอยู่นะ มาครับตอนนี้ก็มีคนกดอยู่สองคนครับก็ เราก็มาอีกคนก็แสดงว่าสามคนครับรอแย่งแอร์ มาเลยอีกสองนาทีครับทุกคน โอเคเอาเป็นว่าที่ผมก็ ขอยืนรอแถวๆนี้ก่อนครับแล้วก็ปั๊มยาด้วยนะเลือดไม่เต็มเลยเนี่ย นี่มันแน่นอนครับทุกคนรอแย่งแอร์ มาอีกสองนาทีครับ สี่สิบวิสุดท้ายเดี๋ยวเราก็รอครับทุกคน โอเค นี่ดูแต่ละคนครับนิ่งเลยจ้องแต่แอร์ไม่ยอมไปไหนครับทุกคน ป่ะ อันนี้ผมก็มากดครั้งแรกด้วยครับปกติผมก็ดูแต่คนอื่นกดนะ อันนี้ผมก็จะมาลองกดครับว่าเซิร์ฟ พี วี อี เดี๋ยวผมก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะอันนี้เราก็มาเล่นครั้งแรกให้ทุกคนได้ดูเลยครับ มาสิบห้าวิแล้ว รอไปเวลาก็นับถอยหลังเรื่อยๆมา ไม่ถึงสิบวิเลยครับ โอเคตั้งใจกดครับทุกคน อ้าวมันไม่ต่อยวะ โอ้โหผมต่อยเองแล้วกันครับ นี่เฮ้ยเราได้ด้วยว่ะ โอเค เป็นไงล่ะผมกดไว้อยู่นี่ครับผมได้ไดนาไมต์แล้วก็ผงขาวแล้วก็ปืนยิงลูกระเบิดครับโอ้โหเป็นไงพวกนี้น้อยใจเลยครับอุตส่าห์มารอนะเราก็แย่งมันได้นั่นเองครับทุกคนเนี่ยกระโดดโชว์เลยครับดีใจใหญ่เลย ประมาณนี้ครับสำหรับการกดแอร์ครั้งแรกในเซิร์ฟ พี วี อี นะโอ้โหมันจริงว่ะเราก็รอลุ้นนะไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่าประมาณนั้นครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ไปกันเลยครับเนี่ย มาแต่นี้เราก็เห็นคนเมื่อกี้ครับเขาก็กำลังว่ายน้ำนะกำลังจะกลับบ้านอ่ะโอเค เราก็ไปรับครับ ตอนนี้น้ำมันผมก็ใกล้จะหมดเลยนะ แล้วก็แกล้งมันครับไม่รู้ว่ามันจะขึ้นเปล่า อ้าวมันไม่ขึ้นว่ะทุกคนโอ้โหเฟลเลยป่ะ เรือผมก็ดูเดี๋ยวน้ำมันจะหมดแล้วเนี่ย เอ้าดับเลยโอ้โหไม่ถึงฝั่งครับทุกคนป่ะแล้วก็ว่ายน้ำไปเป็นเพื่อนมันครับ เฮ้เรามีเพื่อนว่ายแล้ว มาครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เมืองบนครับก็จะไปเปิดบัตรเขียวนะตอนนี้เราก็จะมาเอาบัตรฟ้าซึ่งในห้องเขียวเนี่ยมันมีบัตรฟ้าอยู่ เราก็สามารถไปตามล่าบัตรม่วงได้ เราก็ปั่นไฟไปก่อนครับทุกคน จังหวะนี้ของผมก็เต็มตัวเลยเนี่ยยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะโอ้โห ไปฟาร์มยาวๆครับ เมืองบนตอนนี้มันก็ดึกครับมันก็ไม่ค่อยมีคนออนนะเราก็สบายเลยครับไปฟาร์มเนี่ย ป่ะห้องเขียวก็ตรงนี้เลย รูดบัตรไปเลยครับฟับโอเค มาเราก็ได้บัตรฟ้ามาครับทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ไปเปิดบัตรฟ้าต่อแล้วกันครับเราก็จะตามล่าบัตรม่วงนะ แล้วก็ได้บัตรฟ้ามาแล้วไปกันเลยครับก็ที่ถ้ำบนนะก็ใกล้ๆเรานั่นเอง โอเค ตรงนี้เลย ตอนนี้ผมก็เจอถ้ำหมีว่ะทุกคนมันก็มีหมีด้วยนะ มันอยู่ในนี้โอ้ย เอาหมีบั๊กอะ โหลเพื่อน เออมันไล่เราแล้ว นี่ เจ้าถิ่นครับทุกคน แล้วก็ฟาดไปเลย โอเคได้หนังมาด้วยเอ้า กระเป๋าเต็มชิบหายของเยอะเกิน เดี๋ยวผมขอจะกินของพวกนี้ก่อนครับเห็นพวกนี้เนี่ย โอ้ยชุดกระดูกชิบหายละ จะทิ้งอะไรดีวะเนี่ย โอ้โหของสำคัญเลยครับทุกคนนี่ กระสุนแปดนัดโอ้โห ทิ้งของแล้วกันครับทุกคน แล้วก็กดรับไปเลย อ่าจะดูครับในกล่องนี้จะเป็นอะไรนะ เป็นบัตรเขียวครับอ้าว กระเป๋าเต็มว่ะโอ้โห ปะก็ตามนี้ครับทุกคนของเยอะเกิน แล้วก็ขอเคลียร์ของก่อนครับ โอเคปะแล้วก็ไปเปิดบัตรฟ้าต่อเลย มันก็ใกล้ๆนี้เองครับ มาครับเราตอนนี้เราเข้าถึงที่ถ้ำบนเลยนะเลือดเราก็น้อยครับเพราะว่าไปสู้กับหมูมาเราเจอหมูป่าเมื่อกี้เนี่ยมันกัดเราเลย โอเคขอปั๊มยาก่อนแล้วกันครับโอ้โห เดินเพลินเลยเมื่อกี้เนี่ยโดนกัดเฉย โอเค ป่ะก็ขอปั๊มยาครับแถวนี้เนี่ยบ้านใหญ่เยอะจังวะดูดิ โอ้โห มันอยู่กี่คนวะเนี่ย ป่ะก็สำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ยเราก็ต้องรอสามวันสุดท้ายครับมันก็จะ raid บ้านได้ตามปกติครับก็จะยิงได้ปกติเหมือนกันนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเราก็ต้องรอสามวันสุดท้ายครับ ก็เล่นไปยาวๆครับจังหวะนี้ โอเคมีซอมบี้ แสดงว่ายังไม่มีคนมาฟาร์มนะ แล้วก็ฟาดไปเลย เอาเป็นว่าที่ผมก็ขอไปเคลียร์ซอมบี้ก่อนครับ มาครับก็เปิดไปเลยมันก็มีบัตรม่วงด้วยเห็นปะ ตรงนี้กดรับไปเลยครับ โอเคได้โครงคอมาด้วยครับทุกคน โห ทิ้งไปเลยครับจุดกระดูกเนี่ยเพราะว่าของเต็มเลยเนี่ย โอเค มา ได้สปริงมาด้วยครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีปืนใช้เลยนะโอ้โหมีแต่ลูกซองครับทุกคน ป่ะ ก็ถือว่าได้อยู่ครับในห้องฟ้าเนี่ยเพราะว่าเราได้บัตรม่วงมานะเราก็สามารถไปเปิดได้ต่อ ก็ปั๊มยาไปเลยตอนนี้ก็ไม่มีหลอดยาด้วยนะมีแต่ผ้าพันแผลเลย โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ไปกันก่อนนะครับทุกคน มันก็ของในตัวก็เยอะอยู่ไปสร้างบ้านเลยก็ไปเก็บครับ ตอนนี้เราก็ได้บ้านมาเรียบร้อยครับซึ่งไม่ได้ใหญ่มากนะผมก็จะทำแค่เก็บของพอครับทุกคน ตามนี้เลยบ้านเรา เฮ้ยบัตรมีครบสามสีเลยว่ะ โอ้ยไปฟาร์มต่อแล้วกันครับจังหวะนี้ตอนนี้เราก็บ้าคลั่งครับมีบัตรเยอะเนี่ย โอเคบัตรม่วงเราก็ยังไม่ได้ไปเปิดนะเพราะว่าเมื่อกี้ก็เพิ่งได้ไง ปะก็ขอเผาเนื้อก่อนแล้วกันครับ โอเคฟาบตรงนี้ไปเลยกองไฟ มา บอกเลยครับว่าเดี๋ยวเราก็จะไปฟาร์มยาวๆนะสำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ยมันก็เป็นเซิร์ฟ พี วี อี ด้วยไง มันก็ไม่ต้องไปว่าไปไปกลัวใครครับว่าจะมีคนไปฆ่าเรานะว่ามันยิงกันไม่ตายไง โอเคเผาไปเลยครับ แล้วก็ใส่ประมาณห้าสิบพอ โอเคก็ กดทำอาหารไปเลยครับมันก็จะเผานะ ป่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ไปฟาร์มกันต่อแล้วกันครับทุกคน มาครับเราก็มาที่เมือง harbor ครับก็เป็นท่าเรือนั่นเองนะ ทีนี้ก็มีเป็นบัตรม่วงนะจะดูว่ามีคนเอาเปล่า แล้วก็ขอไปปั่นไฟก่อนแล้วกันครับทุกคน ไปเลยมีซอมบี้แบบนี้ไม่รู้ว่าจะมีคนฟาร์มเปล่านะ ก็ลองไปดูครับ โอเค ตรงนี้มีกล่องด้วย มาเซิร์ฟนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเซิร์ฟมาตรฐานนั่นแหละครับ มันก็ไม่ได้คูณนะ แต่ว่ามันป้องกัน raid ไง แล้วก็ป้องกันยิงด้วยครับ สำหรับใครที่ชอบเล่นแบบนี้หรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่ที่ยิงไม่เก่งเนี่ยก็มาเล่นเซิร์ฟแบบนี้ก่อนก็ได้นะ เพราะว่าหลายคนไปเล่นเซิร์ฟ พี วี พี หรือว่าเซิร์ฟอย่างอื่นเนี่ยก็เข้าเกมไปปุ๊บเนี่ยก็โดนไล่ฆ่าเลยครับ อันนี้เราก็สงบเลยครับทุกคน ป่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูห้องครับว่าจะมีกล่องเปล่านะ ซอมบี้เราก็ทุบไปเลย โอเคอุ้ยโอ้โหทีเดียวไม่ตาย เอ้ากล่องดาวไม่มีนี่ว่าโอ้โห ป่ะไม่มีกล่องดาวบัตรม่วงมีเปล่า บัตรม่วงก็ไม่มีครับตอนนี้ของก็กำลัง drop นะ เอาเป็นว่าที่ผมก็ขอไปดึงลวดต่อโอ้โหนึกว่าจะมีกล่องนะ เดี๋ยวเราก็ไปเปิดบัตรฟ้าต่อแล้วกันครับเมื่อกี้ของดาวมันไม่ drop ไง แล้วก็ถ้าผมเปิดไปเนี่ยมันจะเสียดาย อันนี้ผมก็ไปดูเลยครับกล่องก็มันกำลัง drop เหมือนกันครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะ เราก็จะเอาแค่กล่องปืนพอ นี่ โอเคได้ประมาณนี้ครับ มันก็มีคนมาฟาร์มเลยก็ของมันก็เริ่ม drop นะ ผมก็ขี้เกียจรอเลยครับเดี๋ยวเราก็จะไปที่ถ้ำล่างต่อแล้วกัน ป่ะ บอกเลยครับว่าฟาร์มยาวๆมีบัตรเยอะ ตอนนี้เราก็จะได้เปิดห้องม่วงนะครับก็ดีใจว่าเราจะได้ทุบกล่องดาวเลยครับโอ้โห แล้วก็เปิดแต่กล่องปืนมันเยอะเลยเนี่ยขอกล่องดาวบ้างครับทุกคน หวังว่าไม่มีใครไปถอดแบบว่าลวดของเรานะตอนนี้ผมก็ปั่นไฟอยู่ไง ไม่งั้นเราก็ตายครับทุกคน เน่ถึงแล้วฟับ โอ้โห กล่องดาวเราได้บันไดพับว่ะทุกคนชิบหายเลย มา เกลือครับรอบนี้เนี่ย ได้บันไดเหล็กหายครับไม่รู้ว่าจะเอาทำไรนะเซิร์ฟนี้เนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ไปไหนต่อดีวะเนี่ย โอ้โหไม่ได้ของดีเลย ป้าเชฟหายครับทุกคน แล้วก็ขอไปกลับบ้านแล้วก็ไปฟาร์มต่อแล้วกันครับ ของก็เริ่มเยอะเลยเนี่ย ไป ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือครับซึ่งผมก็จะไปกดกล่องนะทุกคน โอ้ยมันมีคนกดแล้วแหละเพราะว่าเรามาช้าไงมาก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ขอไปแย่งของแล้วกันอ่า บอกเลยครับว่ารอบแรกที่ผมได้ไงว่าผมกดไว้อยู่สเต็ปมีครับทุกคน อันนี้มันก็มีคนรอกดก็อยู่ที่สองคนครับ เอ้ยกี่นาทีวะเนี่ยคนนี้มันนอนบังว่ะ โอเคมีคนเริ่มมากันแล้วครับ จังหวะนี้ก็เริ่มเยอะเลยครับ มาก็รอครับกี่นาทีวะเนี่ย โอ้โหมันนอนบังครับทุกคนไม่รู้ว่า จะเปิดอีกกี่นาทีนะ โอเคเราก็รอไปแล้วกันครับทุกคน บอกเลยครับว่ารอบนี้เราต้องได้อันนี้ผมก็มาในชุดคนป่าเลยครับว่าใส่แต่กางเกงนะไม่ใช่เดี๋ยวเป็นเกราะของเกราะหนังนะทุกคน แล้วก็รอไปครับ โอ้ยคนเริ่มมาแล้วว่ะน่าจะเยอะขึ้นนะครับทุกคน มาเราก็ปิดชุดไปเลย อ่า โอ้ยอีกประมาณห้านาทีครับทุกคน ตอนนี้คนรอก็ประมาณกี่คนเนี่ยห้าคนเหรอ
Wait for me.
รวมกับผลตอนนี้ก็อยู่ที่ห้าคนครับทุกคน เอ้า มันตายได้ไงวะเนี่ย โอเคว้าวมีปืนพกนี่ครับหวานเลย เฮ้ยโอ้โห โอเคผมได้เกราะเหล็กอยู่ครับทุกคน ตามนี้ครับมันตายได้ไงวะเนี่ย แต่ว่ามันจะปลดปล่อยตัวเองวะ โอ้โหได้ของดีมาครับทุกคนได้เกราะเหล็กมาด้วย ป่ะแล้วก็ปั้นยาครับเฮ้ยผมก็เกือบตายเนี่ยผมโดนอะไรวะเนี่ย เอ้าลืมดูเลยครับทุกคน เลือดน้อยเลยดีครับที่เราได้ยามาด้วยนะได้ผ้าพันแผลมาก็ ขอพันไปก่อนนะครับเกือบตายเลยเนี่ย โอเคยี่สิบวิสุดท้าย เราก็เรามาลุ้นพร้อมๆกันครับว่าผมจะกดได้เปล่านะไม่ใช่กดเดี๋ยวจะทุบกล่อง มาเรารอดูเต็มที่แล้ว โอเคครับสิบวิสุดท้าย รอไปครับรอไปครับ สาม สองหนึ่ง เอ้าไม่มีคนกดอีกแล้วอ่ะ ไปผมก็ขอทุบแล้วกันครับปั๊บเฮ้ย โอ้โหทุกคนครับเมื่อกี้ผมก็ปิดแท็บเก็บของนะจบเลยโอ้ยโอ้โหจบครับทุกคน ตายโดนบอทยิงด้วยซ้ำเลย โอ้โหจบเลยครับ ปิดแท็บเก็บของ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ยก็เป็นเซิร์ฟ พี วี อี ครับโอ้โหเมื่อกี้ผมก็ไปขึ้นเรือมาเลยแต่ว่าเราปิดแท็บไงนึกว่าจะได้ของแล้วครับโอ้โห ผมก็รอกดนะที่ไหนได้ครับมันก็ปิดอยู่ไง ป่ะก็ตามนั้นครับเราก็ได้ตายไปนั่นเองครับก็โดนบอทยิงนะโอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปการเล่นแบบนี้นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บายบายทุกคนเดี๋ยวเราก็ค่อยมาเล่นให้ดูใหม่นะ